สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่กันที่ริมโขงตรงจุดผ่อนปลนไทยลาวนะครับ ตรงโพนพิสัย เดี๋ยวเช้านี้เราจะพาทุกคนไปเดินดูตลาดยามเช้านะครับ ของชาวไทยชาวลาวว่ามีอะไรแปลกๆขายบ้างนะครับ เดี๋ยวเติมตามมาตามมาตามมา ดูตาตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
หนังแห้ง
หนังควาย
ค่ะภาษาลาวเขาเอิ้นหนังทอง
ทุกคนตรงนี้คือหนังควายเนี่ยมาดู
หนังควายตากแห้ง
หนังควายตากแห้งแต่ภาษาลาวเรียกว่า
หนังทอง
ภาษาลาวเรียกว่าหนังพองเนี่ยหนังมันพอง ขายมัดละ80 บาทเหรอครับ
ค่ะ
แล้วไปทำอะไรกินอ่ะ
เขาเรียกหนังลมควันเนี่ย
ถ้าอย่างนี้เป็นหนังรมควัน
หนังลมควัน
ทุกคนดู มันจะกรอบๆเหมือนหนังหมูเหรอครับ
ไม่
ไม่หรอ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่อันนี้มันลมควันมา
อ๋อแต่นี้ยังไม่สุกใช่ไหม
ค่ะอันนี้สุกแต่ยังกินไม่ได้ต้องไปต้มก่อน
อ๋ออันนั้นสุกยังกินไม่ได้ ต้องไปต้มก่อน โอ้โห ใครชอบกินหนังควายต้องมาซื้อนะร้านป้าเขา ไปเราเดินดูต่อ ขอบคุณนะครับป้า
ค่ะ
มันเป็นท่อนสีเขียวๆตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ หน่อหวายทุกคนหน่อหวาย
เป็นต้นเป็นลำแล้วก็ใช้ทำจักสานอะไรได้
อ๋อถ้าเป็นต้นแบบเนี้ย พี่เขาบอกว่าเอาไปจักสารที่เป็นตะกร้าเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ดอกและยอดหวาย
อ๋อยอดหวาย
แกงคล้ายๆแกงหน่อไม้
เอาไปทำเป็นแกงคล้ายๆแกงหน่อไม้อย่างนี้ขายยังไงครับ กำละ50 บาททุกคน กำละ50 บาท เดี๋ยวเราจะลองซื้อหน่อหวายไปทำกิน อย่างนั้นผมเอากำหนึ่ง ครับ ไปเดี๋ยวเราเดินดูตลาดต่อ กุ้งสดๆเลย
เอาเบื้องหน้าหน่อยเอาเบื้องสวยนะ
เราต้องมาสะดุดตาตรงนี้อีกเนี่ย
สวยนะคะแมงสวยๆแล้วค่ะรสมันนะจ๊ะ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะครับ
อีซอนแล้วก็ตั๊กแตนผสมกันค่ะ
เป็นแมลงใช่ไหม
ค่ะแมลงไม้ค่ะ
เป็นแมลงไม้ทุกคน
มันจะมากับไฟแมงดานะคะ
มันจะมากับไฟแมงดาแล้วต้องจับตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ค่ะตอนเช้าเราก็มาทำ นกมันเลยนกมันก่อน แล้วก็เอามาวางขาย
นกด้วย
ค่ะ
ไอ้นี่ล่ะนกอะไร
นกเดนซิลแล้วก็นกไก่กระจิบกระจาบนี่แหละจ้ะนกจิ๊บนกจ๊าบ
โอ้มีนกขายด้วยทุกคน
ค่ะ
เฮ้ยแล้วลูกกันแน่ลูก อะไรอ่ะ พี่ลูกกันแน่ลูกอะไร
อันนั้นเขาเรียกว่าสมอ
อ๋อลูกสมอโอเค
ข้าวเม่าครับข้าวเม่าใหม่ๆครับ
เลยค่ะเรียกเลยค่ะ
3 ถุง 50ครับ
ไม่
ข้าวเม่าครับ ใหม่ๆ
พี่จอนพิชาตัดทิ้งไงอ๋อ
ฟ้า ก็มาเป็น ลาดก่อนหุ่น เนี่ยยายทุกคนหลายแล้วกลับมา
ส้มหอมแอบ นี่คือหมดแล้ว ทุกคน เรามาสะดุดตาอีกจุดหนึ่ง อันนี้เขาเรียกอะไรอะครับยาย
ไหนลูก
เนี่ย
อันนี้ส้มกุ้ง
ทุกคนมาดูมาดูมาดู นี่คือ
ส้มกุ้ง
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 เหมือนกุ้งหมักว่างั้นเถอะ แล้วที่ใส่ถุงอะครับ
อันนี้เป็นส้มแบบเอ็ดปลาเพี้ย
หมดแล้วโอ้
ใส่สับปะรด
ขายไอ้นี่ขายดีเขาเรียกว่า
นี่ขายดี
ส้มออบแอบส้มออบแอบ
<laughs> ส้มอบแอบ ส้มอบแอบ เฮ็ดได้แต่ปลาเพี้ยปลาอื่นเฮ็ดบ่ได้ถ้าว่าใส่บักนัดก็บ่เป็นส้มอบแอบเป็นส้มโบราณเฮา
อ๋อ
เป็นส้มโบราณแต่พ่อมาแม่เฮา บ่อีหลีบ่ได้กินได้น่ะ
แสดงว่ามันทำยาก
ยาย แล้วบ่ได้งัวดอกแค่ให้ลูกชายกินซะบ่าได้
มีหนูขายด้วย อันนี้หนูอะไรครับ
หนูนาค่ะ
โอ้หนูนาดูดิทุกคน อย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่อะครับ
ขายกองละ100ค่ะ
อ๋อสองตัว
จ้า
อ๋อแล้วแต่สองตัวสามตัว
จ้า
หรือตัวเดียว
เดี๋ยวค่ะจะกองถุงความเกลือที่ดอก นั่นกาว่าตักให้เลย
ยายเขามีดักแด้ด้วย
ค่ะดักแด้ค่ะ
ดักแด้ยายขายยังไง
ดักแด้นี่100
โอ้100 100กิโลนึงเลยเหรอ หรือไม่ถึง
9 ขีดค่ะพะโลหนึ่ง120
อ๋อโลหนึ่ง120 โอ้ดักแด้ตัวเป้งๆเลยทุกคนถ้าใครมาถ้าใครอยากสนใจอยากจะกินดักแด้ยายก็มาได้
ค่ะ มาได้เลยค่ะ
ริมโขงริมโขงยายขายทุกวันป่ะ
ขายเฉพาะตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัดมีวันไหนบ้าง
มีวันอังคารแล้วก็วันเสาร์
อ๋อทุกคนถ้าใครจะมาเดินตลาดริมโขงมีวันอังคารกับวันเสาร์นะจะมี
ปากกาความก็มานั่งดู แม่ขายโลด เอาขายมันบ่เป็นมันจ้า
นี่มานี่มานี่ ร้านนี้มีกุ้งเต้นขายด้วย
อะไรจ้า เดี๋ยวได้ขาย
กุ้งเต้น กุ้งเต้นครับ
มีคนเอามาหน่อย
ไม่มี เฮ้ยนี่ดอกอะไรเนี่ย
อันนี้ดอกแคจะดอกแคดอกมะลินไหมเลยจ้ะขนาดที่
อ๋อดอกแค
นั่นน่ะที่ลูกยาวๆนะ
อ๋อ
อันนี้ดอกมันเพิ่นเอาไปก้อยไปซุป เอามาลวดเอาไปซาวหันมาธรรมดา30พุ่นละ
ดอกแค
จ้ะอันนี้ดอกแค
เอาไปลวก
อันนั้นหมากมันน่ะนะยาวๆจ้ะ
อ๋อ
หมากแค
โอ้ป้าเสียงใสมาก ป้าเขาเสียงใสมาก ป้าเขาน่ารักมาก ใครมาได้มาอุดหนุนป้าได้
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
อืม
อันนี้ผักกระจอง
เนี่ย
6 กรัม20 บาท
ผักกระจอม
อันนี้อันสาคูแดงเป็นยานั่นนะจ้ะ เนี่ยดอกมันจะสวยนะ
เหรอ
อันนี้เพื่อนเอาไปขายจ้ะนั่นเพื่อนเอาไปปลูกจ้ะปลูกใส่กระถางอย่างนี้ก็ได้สันคูดพระเจ้า
เดี๋ยวนะเนี่ยคนมันคืออะไร
บาท อัน ละดอกสาคูแดงแกงได้
สาคูแดง
จ้ะกินได้เฮ็ดหวานได้
แล้วครั้งแรกเรานึกว่าต้นข่า
นี่นะ มันจะออกแล้วมันจะงามแล้วดอกมันจะเป็นสีแดงนะจ๊ะ
เหรอ
จ้ะต้นสวย
ต้นสวยเขาบอก
ประดับหน้าบ้าน
ป้าเขาบอกว่าเอาไปปลูกได้ด้วย
ปลูกได้เหรอเพื่อนเอาไปปลูกเลย
แล้วป้าขายต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้เบิร์ดนี่บอกโลละเช้า
อ๋อโหโลละ 20 บาทเอง
อันนี้นะเดี๋ยว อันนี้เฮาปอกแล้วแจงใส่เนื้อใส่ปลาเฮ็ดหวานได้
อ๋อ
จ้า มันจะลูกใหญ่ใหญ่กว่านี้ลูก
เหรอ
มันจะเป็นโคน มันจะเป็นโคนจะเง่าได้จากหัวมันดอกก็สวย ใบก็สีแดง
ดอกสวยด้วยใบก็สีแดงด้วย กินก็ได้แล้วก็ปลูกที่บ้านก็ได้
ปลูกประดับหน้าบ้านได้
ปลูกประดับหน้าบ้านได้ทุกคน
กินได้ยอดมันก็เราอยากเราก็เอายอดอ่อนๆมาปอกเหมือนข่าใช่ไหม นึ่งแกงกินกับน้ำพริก
อ๋อ
กินได้ทุกอย่าง
โห ป้าเขาให้ข้อมูลดีมากทุกคนร้านเนี้ยป้าเขาให้ข้อมูลดีมาก
มิจฉันเอามาขาย
อืม
แต่คู่ขาวก็มี
อ๋อ ป้าคนเดียวเลยใช่ไหมทางตลาดที่มาขายตรงเนี้ย
จ้าฉันมีผู้เดียว
ป้าเขามีคนเดียวเลยนะ ต้นเท่าไหร่ เนี่ยสินค้าเนี่ย
แล้วก็
สักเขาเรียกอะไรนะ
พวก สาคูแดง
สาคูแดงทุกคน
และดอกมันก็จะสวยนะ
สาคูแดง
อะไร
ครั้งแรกเรานึกว่าต้นข่าจริงๆแต่ไม่ใช่เขาเรียกว่าสาคูแดง
แต่ว่าต้นมันสวยแล้วสูง สูงนะสูงแล้วก็ดอกสวย
เหรอ เอาไปปลูกไหม
ใบก็สวยนะ
เออ ปลูกไหม ปลูกได้ใช่ไหม
นั่นแหละเอาไปปลูกแล้วไม่ได้ไปปลูกอะไรจ้ะ
แล้วก็ปักลงดินเลย
อันไม่ต้องฝังลึกนะ ใส่กระถางก็ได้ใส่กระถางแบบนี้ก็ได้แต่ว่าให้เจาะรู
ไม่ต้องฝังลึกใส่กระถาง อ่า อ่า
แล้วหัวมันสีเต็มเลยแหละ
เอาเหรอ
จ้ะ
ต้องเลิกหัวยังไงอ่ะ
เวลาเราอยากกินเขาก็แค่แต่หัวแจมัน
ไม่ ต้องเลิกหัวยังไงไปปลูก
เอาเดี๋ยวเลยเนี่ยเจ็ดสิเลยจ้ะเจ็ดสิละอันนี้มันหัวแจมันเขากัดปลูกได้ดินี่
นี่ก็ปลูกได้เหรอ
ได้แต่ว่าเอานี้ออกนะเอานี้ออกเอาไปแกง
แล้วอันนี้ปลูกได้เลยไหม
ได้นี่จ้ะนี่ได้เอาบอสจะสาวบอส
เอา
เอาไปประดับหน้าบ้านสวยนะ
ใช่เอา
จะให้พิเศษ
ป้าขายเก่งมากป้าเขาลดให้อีก
อันนี้นะเราไปแกง ทำหวานได้
ไม่จะเอาไปปลูก
จ้าปลูกให้ตามทางแล้วเนี่ยให้พิเศษเลย อาจารย์20 บาท
ขอบคุณมากนะครับป้าเราได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูก
จ้า อันนี้นะเราแกงใส่เนื้อใส่ปลานะอร่อยนะมันจะไม่ขมเมื่อคืนนะ
อ๋อ
มันจะออกมัน
มันจะออกมันๆใช่ไหม
จ้าปลูกได้กินได้
ป้าทุกคนป้าขายเก่งมาก
จ้า จ้า
ขอบคุณมากครับป้า
จ้า
ทุกคน เรามาเดินตลาดเช้าที่ริมโขง ตกลงได้ของเยอะมากนะแล้วก็ของถูกด้วยแล้วก็ของดีด้วยนะครับใครที่มาเที่ยวหรือว่าชาวบ้านแถวนี้อยู่ใกล้ๆนะครับสามารถมาที่ตลาดริมโขงตรงอำเภอโพนพิสัยได้นะครับตรง เขาเรียกว่าอะไรนะตรงบริเวณเนี่ยจุดผ่อนปลนชายแดนไทยลาวนะครับเช้าๆจะเปิดทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะครับมาเดินซื้อของแล้วก็พูดคุยกับแม่ค้าได้เพราะว่าแม่ค้าที่นี่เป็นกันเองมากน่ารักมากแล้วก็ ขายของดีแล้วก็ ให้เราเยอะมากด้วยดิวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไป ทำกับข้าวกินแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย